Hi everyone, I'm Master Min from Marivit Education Center. Welcome to English Reading for มัธยม 6. Today, we will review about extensive reading in the story of The Enemy. Are you ready? Let's start. ก็นะครับเราก็มาเริ่มนะครับในการรีวิวนะครับหนังสืออ่านนอกเวลานะครับในเรื่องของ The Enemy นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง นะครับอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับ ก็ ตัวละครเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องกับการทดลองนะครับในเรื่องของสารเคมีต่างๆนะครับแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นการสาดน้ำกรดเนี่ยในภาพที่เรียนจะเห็นนะครับ แล้วก็ เป็นการสืบหาข้อมูลว่าใครทำอะไรนะครับมีที่มาที่ไปและเรื่องลึกลับอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทบทวนคำศัพท์กันสักนิดหนึ่งนะครับ คำศัพท์นะครับในเรื่อง The Enemy นะครับมีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ คำที่หนึ่งครับ acid acid คืออะไรครับคือกรดครับ นะครับหรือน้ำกรดนั่นเองนะครับคำที่สองครับ airlock airlock ก็คือเป็นสถานที่นะครับซึ่งมีเขาเรียกว่าการจำกัดอากาศ นะครับหรือเรื่องของแรงดันอากาศให้มีการถ่ายเทอากาศหรือควบคุมอากาศแรงดันนะครับในห้องนั้น นะครับคำที่3ครับ auction auction แปลว่าการประมูลนั่นเองนะครับ คำที่4ครับ bacteria bacteria ก็คือแบคทีเรียนั่นเองนะครับซึ่งนางเอกของเรื่องเขาก็ทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของแบคทีเรียเนี่ยครับ นะครับ คำที่5ครับ biology biology ก็คือชีววิทยา นะครับ bloody แปลว่าเลือดไหลนะครับหรือเต็มไปด้วยเลือดอะไรอย่างนี้นะครับ คำที่7ครับ cancer คือมะเร็งนั่นเองครับ career career คือหน้าที่ครับการงานนะครับ CIA ครับ CIA คืออะไร CIA เป็นตัวย่อนะครับของหน่วยงานหนึ่งนะครับในการสืบสวนสอบสวนนะครับชื่อเต็มของเขาก็คือ Central Intelligence Agency นั่นก็เป็นหน่วยงานซึ่งมีเขาเรียกว่า ตัวแทนนะครับ สืบสวนสอบสวนเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ สืบสวนกลางนะครับของประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับคำที่ 10 ครับ coincidence coincidence ก็คือเหตุบังเอิญนะครับ 11 ครับ damn damn ก็คือการประณามครับ เวลาที่ใครทำไม่ดี หรือทำเรื่องร้ายๆนะครับ เราก็สามารถต่อว่าเขาหรือประณาม devil devil ก็คือปีศาจนะครับ economist economist ก็คือนักเศรษฐศาสตร์นั่นเองนะครับคำที่ 14 ครับ fingerprint fingerprint ก็คือรอยนิ้วมือนั่นเองนะครับ fit fit ก็คือพอดีครับ gene gene ก็คือ genes นั่นเองนะครับ เป็นหน่วยเล็กๆนะครับ ที่เราสามารถศึกษานะครับ แล้วก็ทำการทดลองนะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับคำที่ 17 ครับ genetics เป็นเรื่องของพันธุกรรมศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับพันธุกรรม เกี่ยวกับยีนเนี่ยแหละครับ ต่อไปนะครับ genius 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 แปลว่า อัจฉริยะฉลาดมากๆนะครับ idiot แปลว่าคนโง่ คนเขลานะครับ 20 ครับ lining lining ก็คือเป็นเหมือนซับในในเสื้อเนี่ยนะครับ อย่างเช่นสูทนะครับ หรือในกระเป๋าตังค์เนี่ยจะมี lining นะครับ เป็นเหมือนช่องเล็กๆ ที่เอาไว้ใส่ของใส่บัตรอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนะครับ 21 ครับ Lord นะครับ Lord ก็คือเป็นตำแหน่งนะครับ ซึ่งได้รับเกียรตินะครับ ถือว่าเป็นครอบครัวตระกูลที่มีเกียรติมีชื่อเสียงนะครับ ได้รับการยกย่องนะครับ คนไหนก็ตามที่มีคำว่า Lord นำหน้าเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น a title for a man of noble family นะครับ เป็นชื่อนำหน้านะครับ ส่วนใหญ่ใช้ผู้ชายนะครับ 22 ครับ mathematics ก็คือคณิตศาสตร์นั่นเอง monster ปีศาจนะครับ outsider outsider แปลว่าคนนอกครับนะคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับครอบครัวหรือไงนะครับ เป็นคนที่เข้ามายุ่งหรืออะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปครับ physics physics ก็คือสาขาหนึ่งครับนะเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแรงโน้มถ่วงนะครับนะหรือฟิสิกส์นั่นเองนักเรียนก็คงเข้าใจนะครับ professor อาจารย์นะครับ publish ก็คือตีพิมพ์นะครับ research ก็คือการทดลอง security แปลว่าความปลอดภัยครับ strong room strong room นี่แปลว่าห้องนิรภัยนะครับ หรือห้องลับที่เอาไว้เก็บของสำคัญนะครับ มักจะเป็นห้องที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็ต้องแข็งแรงมากๆนะครับ tap ครับ tap นี่ก็เป็นเครื่องมือนะครับนะหรือเขาเรียกว่าเป็นการไป แอบฟังนะครับ เป็น verb นะครับ ไปแอบฟังด้วยอุปกรณ์บางชนิดนะครับ ที่เวลาเราติดไว้ในที่โทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยครับ เพื่อที่จะไป tap นะครับ หรือไปดักฟังนั่นเองนะครับ tragedy tragedy แปลว่าโศกนาฏกรรมนะครับ tube นะครับ tube ก็คือท่อนั่นเองครับ และสุดท้ายครับ virus virus ก็คือเป็นเหมือนเชื้อโรคนะครับนะอาจจะเป็นหน่วยเล็กๆนะครับ เป็นสิ่งเล็กๆมากนะครับนะแต่เล็กกว่าแบคทีเรียนะครับไวรัสเนี่ยนะครับนะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดโรคต่างๆนะครับไวรัสนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับ ตัวละครต่างๆที่อยู่ในเรื่องนี้กันนะครับ ว่ามีใครที่สำคัญบ้างนะครับ มาดูคนที่หนึ่งเลยครับ ก็คือมัลคอมแจ็คการ์ดนะครับมัลคอมแจ็คการ์ดเนี่ยถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องเลยครับนะครับทำงานนะเกี่ยวกับเหมือนกับเป็นบริษัทนะครับ องค์กรที่เกี่ยวกับรัฐบาลนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่เกี่ยวกับความมั่นคงด้วยนะครับนะค่อนข้างที่จะเป็นความลับนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆในเรื่องนี้ ต่อมานะครับจอชแอชตันครับ คนนี้เป็นพ่อตาของมัลคอมครับนะจอชแอชตันเนี่ยจริงๆแล้วแรกเริ่มเลยจริงๆ เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวรัสเซียครับนะชื่อของเขาเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นจอชแอชตันในตอนหลังนะครับ เพื่อที่จะย้ายมาเป็นชาวอังกฤษนั่นเองนะครับ นั้นคนนี้ถือว่าเป็นคนสำคัญแล้วก็ได้รับการจับตามองจากเจ้าหน้าที่ความมั่นคงหลายๆ คนเลยนะครับ ว่าเป็นนักคณิตศาสตร์ที่สามารถทำอาวุธหรืออะไรเงี้ยได้เลยนะครับ แล้วก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นที่ระแวงพอสมควรนะครับสำหรับจอร์จแอชตัน ต่อมาครับเป็นลูกสาวเขาก็คือเพนนีแอชตันครับ เพนนีเนี่ยเป็นลูกสาวคนโตนะครับ มีอาชีพเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ และเป็นนักวิจัยด้านแบคทีเรียไวรัสนะครับนะซึ่งจะสามารถนำสิ่งที่เธอศึกษาเนี่ยมาต่อยอดนะรักษาโรคต่างๆ หรือโรคมะเร็งนะครับ ต่อมานะครับจิลเลียนครับเป็นน้องสาวครับ คนนี้ค่อนข้างที่เป็นคนเรียบร้อยมากๆนะครับ เคร่งศาสนานะครับ เหมือนผ้าพับไว้เลยนะครับ แล้วก็เป็นคนนี้แหละครับที่ถูกน้ำกรดสาดนะครับ จากความเข้าใจผิดครับนะของคนนี้ฮะปีเตอร์เมเบอรี่นะต่อมาครับฮาวเวิร์ดเบนสันครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญอีกคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสายลับครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านของครอบครัวแอชตันเนี่ยแหละครับ แต่ว่าถูกส่งมาครับ ส่งมาเป็น spy คอยติดตามนะครับจอชแอชตันทุกฝีก้าวเลยนะครับ แล้วก็ตอนหลังก็ถูกยิงตายนะครับ ต่อมานะครับโจแฮร์ริสันครับ โจแฮร์ริสันนี่เป็นหัวหน้าของพระเอกนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนไปค้นคว้าข้อมูลเนี่ยพระเอกก็ต้องไปหาคนนี้นะครับ แต่คนที่เป็นหัวหน้าพระเอกที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งก็คือคนนี้ครับโอจิวีครับโอจิวีเนี่ยเป็นคนที่คอยบงการคอยสั่งคอยมอบหมายหน้าที่นะครับ ให้พระเอกเนี่ยทำเป็นคนวางแผนที่สำคัญคนหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาครับตัวนี้ก็สำคัญครับนะนี่คือตัวร้ายของเรื่องครับคือลอร์ดเคลเกอร์ครับลอร์ดเคลเกอร์นี่เป็นใครครับ จริงๆแล้วเขาทำงานอยู่ในหน่วยลับนะครับของรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาต้องการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับ ก็เลย ค่อนข้างที่จะ ทำตัวแบบว่าเป็นเหมือนคนดีนะครับ อุทิศตัวเพื่อประชาชนนะครับ แต่จริงๆแล้วคนนี้แหละครับคือตัวร้ายเลยนะครับ ต่อมานะครับแลรี่กอดวินครับเป็นเพื่อนร่วมงานของพระเอกครับ นะซึ่งมีความสามารถในการพูดภาษารัสเซียได้ครับ ต่อมาครับแจ็คเบรนท์ครับก็เป็นเพื่อนร่วมงานของพระเอกคนหนึ่งนะครับ แล้วก็คนนี้ครับพีเตอร์แมคเคลิสครับเป็น อยู่ในทีมของพระเอกนะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีความสนใจนี่ครับ งานอดิเรกของจอชแอชตันนั่นก็คือโมเดลรถไฟครับเขามีความอยากได้โมเดลรถไฟของจอชแอชตันมากเลยครับ นะแต่ตอนหลังพระเอกก็เป็นคนประมูลไปได้นะครับ เพื่อจะศึกษาไปตรวจสอบดูว่ามันมีความลับอะไรอยู่นะครับ ในโมเดลรถไฟคันนั้นนะครับ ต่อมานะครับเฮนที่ครับก็อยู่ในทีมพระเอกเหมือนกันครับ เป็นคนที่ไปกับพระเอกในตอนที่อยู่ที่ประเทศสวีเดนครับ และเป็นคนที่ยิงเบนสันตายนะครับ โดยที่เขากล่าวอ้างว่าทำเพื่อป้องกันตัวครับ ต่อมาครับ Professor Lumsden ครับ คนนี้เป็นหัวหน้างานของเพนนีครับ นะทำหน้าที่หลักๆนะครับในด้านการวิจัยนะครับ และการตัดต่อ GMO นะครับ นะเพื่อการผลิตอาหารคุณภาพให้กับมนุษย์นะครับ คนต่อมาครับอาชีเฟอร์กูสันครับ อาชีคนนี้นะครับเป็นชนพื้นเมืองนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตอนไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยเนี่ยนะครับเป็นคนที่ ช่วยพระเอกต่อสู้กับพวกตัวร้ายในเรื่องเนี่ยนะครับนะแล้วก็คนต่อมาครับเป็นพี่น้องกันนะครับ เป็นพี่ชายของอาชีนะครับก็คือล็อบบี้เฟอร์กูสันนะครับ ต่อมาครับดรคาร์เตอร์ครับ ดรคาร์เตอร์นี่เป็นใครครับ เป็น คนที่ เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็อยู่ในทีมงานวิจัยของลอร์ดเครเกอร์นะครับนี่ครับดรคาร์เตอร์ต่อมาครับแม็กซ์ครับ แม็กซ์นี่เป็นลูกน้องของลอร์ดเครเกอร์อีกทีนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายในนี้ครับคือปีเตอร์เมเบอรี่ครับ เป็นคนที่สาดน้ำกรดใส่จินเนียน จริง ๆ แล้วต้องการสาดน้ำกรดใส่เพนนีครับ แต่ว่าเข้าใจผิด นะครับ เนื่องจากเหตุผลที่ว่าเขาเคร่งศาสนาครับ แล้วก็เชื่อว่างานของเพนนีเนี่ยมันย้อนแย้งกับหลักศาสนาครับ ก็เลยจะแสดงออกเพื่อเป็นการต่อต้านนะครับ คนนี้ครับปีเตอร์เมเบอรี่นะครับ นี่ก็คือ ทบทวนนะครับตัวละครที่สำคัญของเรื่อง The Enemy นะครับ หลังจากเราได้อ่านเรื่องราวนะครับ The Enemy ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดนะครับ after reading activity ดูเพื่อเป็นการทบทวนนะครับว่าเราเนี่ยได้มีความเข้าใจในเรื่องราวของ The Enemy จริง ๆ หรือเปล่านะครับ โดยสำหรับ กิจกรรมนี้ครับก็จะให้นักเรียนนะครับได้เติมคำศัพท์ลงไป นะครับในช่องว่างนะครับว่าเราได้อ่านมาแล้วมีคำศัพท์อะไรที่มันตรงกับเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราลองไปทำกันเลยนะครับ มาดูประโยคนะครับใน paragraph นี้กันนะครับ ประโยคที่ 1 เลยครับ Penny Ashton ครับนี่คือนางเอกของเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ was a นี่ was a คือใครครับ นั่นก็ต้องเป็นอาชีพของเขาใช่ไหมครับ อาชีพของเขาคืออะไรครับ เป็นนักอะไรครับ เป็นนักอะไรครับ นี่ครับ biologist ครับ เป็นนักชีววิทยาครับ ผู้ซึ่งทำไมครับทำการศึกษานะครับเป็นพิเศษในเรื่องอะไรติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ เรื่องนี้ครับ genetics ครับ เรื่องพันธุศาสตร์นั่นเองนะครับนะต่อมาครับ her father นะครับพ่อของเขาก็คือ George Ashton นั่นเองนะครับ ก็มีความสนใจนะครับในงานของเธออะไรของเธอครับนะอะไรครับ งานอะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกงานวิจัยนั่นเองนะครับ in her research นะครับ and because he had originally studied เพราะจริงๆแล้วนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียนแล้วก็เชี่ยวชาญศึกษาทางด้านอะไรมาก่อนแล้วครับ อะไรครับ he นี่หมายถึงใครครับ ก็คือพ่อของเขานั่นเองนะครับ นี่ครับ mathematics ครับเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับ และเขาก็ได้ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างเชี่ยวชาญนะครับ He was able to work with เขาสามารถทำงานกับอะไรได้ครับ programs ใช่ไหมครับ อะไรเป็น programs อะไรครับ computer programs ครับ เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยไม่ต้อง without doing อะไรครับ ไม่ต้องทำการทดลองหรือทำงานทดสอบของเขาเนี่ยที่ไหนครับ without doing เลยครับ doing experiments ก็คือการทดสอบการทดลองนั่นเองใน lab นั่นเองครับ คือสามารถใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทำได้เลยครับ โดยไม่ต้องใช้ lab หรือการทดลองใน lab นะครับคำว่า experiments ก็คือทดลองนะครับ ต่อมานะครับ Penny was doing important work ก็ทำงานที่สำคัญชิ้นหนึ่งครับ เพื่อที่จะช่วยผู้คนให้ผู้คนที่ suffering from ก็คือทนทุกข์จากอะไรครับ ทนทุกข์จากอะไรครับ โรคอะไรครับ โรคอะไรครับ cancer นั่นเองนะครับ โรคมะเร็งนะครับ คราวนี้มาดูนะครับเจ้านายของเพนนีครับ her boss ครับ ชื่อ Professor Lumsden ครับ ก็ทำงานในด้านนี้เช่นเดียวกันนะครับนะในด้านอะไรครับ isolating ก็คือการแยกครับ แยกอะไร แยกสาร แยกอะไรหรือเปล่า isolating the อะไรครับ อันนี้เขาแยกอะไรครับ แยกนี่ครับ genes นะครับ แยก genes นะครับของพืชและสัตว์นั่นเอง เพื่อที่จะผลิตอะไรครับ ผลิตอะไรที่ดีขึ้นให้กับมนุษย์ครับ Food นั่นเองนะครับ better food นะครับอาหารที่มันดีขึ้นที่มันมีสุขเหมาะกับมนุษย์นะครับ ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่แล้วนะครับ Mayberry นะครับ believe นะครับ ความเชื่อของ Mayberry ครับคนนี้ครับ that their work was against เชื่อว่างานของเนี่ยครับเพนนีนะครับ หรือเจ้านายก็ตามนะครับ นั้นมัน against ก็คือมันขัดแย้งมันต่อต้านกับอะไรความเชื่อของเขา ความเชื่ออะไรครับ religious ครับ ความเชื่อทางศาสนาครับมันแย้งกัน เขาไม่ชอบนะครับ because they were creating new forms of life เพราะว่ามันเป็นการสร้างรูปแบบชีวิตแบบใหม่ ไม่ได้มันต้องเป็นไปตามกรรมอะไรประมาณนั้นนะครับ He said that เขากล่าวว่า Penny เนี่ยกำลังสร้างอะไรครับ was making อะไรครับ was making อะไร ต้องสร้างอะไรที่ไม่ดีแน่เลยใช่ไหม ก็คือ monsters สร้างปีศาจนะครับ And that was why he wanted to throw นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงต้องการที่จะ throw อะไรครับ บนหน้า throw อะไรคือโยนหรือเขวี้ยงหรือสาดแล้วกันนะครับ สาดอะไรครับ acid นะครับ น้ำกรดใส่หน้าของเธอ อย่างไรก็ตาม however ครับ it was Penny's sister เป็นน้องสาวของ Penny ซะงั้นนะครับ Who was หมายถึงอะไรครับ คนนี้ครับเพนนีน้องสาวของเพนนีเป็นไงครับ เป็นไงครับ เป็นได้รับบาดเจ็บนั่นเองครับ was injured. Who was injured in Mayberry's attack ก็คือการจู่โจมของ Mayberry นะครับ ต่อมาครับ Penny became ill ครับ คราวนี้พี่สาวแล้วนะครับ มาป่วยนะครับ ตอนอยู่สกอตแลนด์นะครับ หลังจากอุบัติเหตุนะครับนะในการที่เปิดเผยความลับของลอร์ดเครกานั่นเอง Cregar Secret นะครับ Cregar Secret อะไรครับ Laboratory นะครับ ก็คือใน lab ที่เป็นความลับของลอร์ดเครกานั่นเองนะครับนั้นเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นจนทำให้เพนนี่นั้นป่วยนะครับ Some dangerous อะไรครับ เกิดอะไรที่มันอันตรายขึ้นครับ แบคทีเรียครับ มัน escape มันหลุดออกมานะครับ กระจายนะจากอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้เพนนีที่อยู่ในนั้นนะตอนนั้นนะครับ ไม่สบายป่วยหนักเลยนะครับ นี่ก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับที่ทำให้เราได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับมาดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ เขาก็ต้องการอะไรจากเราครับ เขาบอกว่า What did you think of the people in this story? นั้นให้คิดถึงตัวละครต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่องเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในเรื่องเนี่ย แล้วใช้นะครับตารางที่ให้มาเนี่ยสร้างประโยคนะครับ แล้วก็แต่งประโยคขึ้นมาโดยใช้คำพูดของเราเองครับว่าตัวละครที่ให้มาเนี่ยได้แก่ใครบ้างครับ มีเบนสัน แอชตัน เครเกอร์ มัลคอม เพนนี่ เมเบอรี่ และโอจิวี และ adjective ที่เขาให้มาต่อมาตรงนี้ครับ เป็นคำที่บอกลักษณะนะครับ อย่างเช่นคำว่า brave นะครับ กล้าหาญนะครับ clever ฉลาดหลักแหลม evil ชั่วร้าย dangerous อันตราย wrong นะครับ ผิด พลาดนะครับ right ถูกต้องนะครับ stupid เป็นโง่หรือคนโง่ นั้นเรามาดูนะครับในตัวละครต่างๆ เหล่านี้ว่าเขาน่าจะเติมคำศัพท์ตรงนี้อะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ต้องบอกเหตุผลด้วยนะครับ ว่าทำไมครับทำไมเราถึงคิดว่าคนนี้เขาเป็นแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มจากเบนสันกันก่อนเลยดีกว่า เบนสันนี่เป็นใครครับ เป็นพ่อบ้านนะครับที่เป็นสายลับใช่ไหมครับ ตามแอชตันแล้วเราคิดว่าเบนสันเนี่ยควรจะเป็นยังไงครับ brave หรือเปล่า กล้าหาญหรือเปล่าครับ clever evil หรือ dangerous นะครับ นั่นนี่เป็นตัวอย่างนะครับ นั้นเราลองเบนสันเป็นอะไรดีครับ มาดูคำตอบกันเลยครับ เบนสันอันตรายครับนะเป็นคนที่อันตรายครับนะหรือ stupid ได้ไหมครับ ได้นะครับทำไมเขาถึงอันตรายครับนะนั้นเราแต่งประโยคต่อไปเลยว่า Benson was dangerous or stupid because he was completely loyal to Krieger แปลว่าอะไรครับ เพราะว่าเขานั้นค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์จงรักภักดีอย่างเบ็ดเสร็จอย่างชัวร์แบบมาก ๆ เลยนะครับ ต่อใครครับลอร์ดเครเกอร์นั่นเครเกอร์นี่เป็นคนที่ไม่ดีอยู่แล้ว แต่เบนสันก็ไปเชื่อแล้วไปจงรักภักดีต่อเขา ก็เลยเรียกว่าเป็นคนอันตรายได้ไหมได้นะครับ หรือเป็นคนโง่ที่ไปเชื่อเขาก็ได้นะครับ แบบนี้เป็นต้นอ่ะคราวนี้ลองแอชตันบ้างครับ แอชตัน was อะไรดีครับนั้นแอชตันนี่เป็นพ่อของนางเอกนะครับ ถือว่าเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวรัสเซียผู้ปราดเปรื่อง แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่น่าหวาดระแวงสำหรับคนในรัฐบาลอังกฤษนะครับ หรือลอร์ดเคลเกอร์เองนะครับ นั้นเขาเป็นไง was อะไรดี ติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วแต่นักเรียนครับ แต่นี้คือตัวอย่างคำตอบครับ Ashton was clever ครับ ฉลาด หรือ right ก็ได้นะครับ to hide his ideas in the model railway นั้นเขาฉลาดหรือทำถูกต้องนะครับที่ซ่อนไอเดียนะครับ ไว้ในกลไกของรถไฟครับนะที่เป็นโมเดลที่อยู่ที่บ้านของเขา หรือเราจะพูดได้ว่า Ashton was wrong ทำผิดพลาดก็ได้นะครับ ที่ run away คือหนีไปครับ ไม่ยอมมาเชิญปัญหาหรือไม่ยอมแก้ครับ คือเหมือนเข้าใจผิดกันแล้วเขาก็หนีนะฮะกลัวลูกสาวกลัวตัวเองจะถูกปองร้ายนะครับ คิดว่ามีคนที่ไม่หวังดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยหนีดีกว่า โดยที่ตัวเองยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าจริงๆแล้ว เรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ต่อมาครับมาดูคนที่ 3 ครับ Krieger นะตัวร้ายของเรื่องนะครับ was อะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอกคำอะไรที่ดูไม่ค่อยดีแถวๆนี้มาดูตัวอย่างคำตอบกันครับ Gregor was evil ครับ เป็นคนชั่วร้ายครับ หรือเป็นคนอันตรายก็ได้นะครับนั้น Gregor was evil or dangerous because he wanted power. เขาต้องการอำนาจครับทำไมเขาถึงทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้เพื่อต้องการอำนาจต้องการเป็นนักการเมืองต้องการเป็นใหญ่เป็นโตนั่นเองนะครับ ต่อมาครับมัลคอมครับมัลคอมเป็นคนยังไงนะครับนะตัวอย่างคำตอบเลยนะครับนักเรียนลองคิดดูก่อนนะครับมัลคอมเป็นไงดีครับ was อะไรดีตรงนี้ไปดูตัวอย่างกันนะครับคำตอบก็คือ Malcolm was brave ครับเป็นคนกล้าหาญครับ when he went to the island to find Penny เขาไปไหนครับ ไปตามหาเพนนีครับนะไปที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปตามหาเพนนีหรือเราจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ เป็น Malcolm was clever ครับ ฉลาดที่เป็นไงครับ คิดนะครับ หรือแกะความลับจากอะไรครับ รถไฟโมเดลเนี่ยออกนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่ฉลาดเลยนะครับ Malcolm พระเอกของเรื่องนะครับ ต่อมามาดูเพนนีครับ เพนนี was อะไรดี was อะไรดีครับ ตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างคำตอบก็คือ Penny was wrong to work with dangerous bacteria นั้นเพนนีเนี่ยคิดผิดนะครับ หรือทำผิดมาก ๆ ที่ไปทำงานที่อันตรายคือการทดลองทดสอบแบคทีเรียนะครับ โดยที่ถ้าเราอ่านในเนื้อเรื่องเนี่ยจะรู้ว่างบประมาณที่ให้มากับการทดลองหรือทดสอบครั้งนี้ทั้งที่มันเป็นงานที่อันตรายมากกลับได้งบประมาณที่น้อยมากนะครับ ซึ่งเพนนีเขาก็บ่นอยู่ในเรื่องนะครับ ก็ถือว่าผิดพลาดนะครับ หรือเพนนี right นะครับ to want to help people with cancer ทำถูกต้องนะครับในการที่จะช่วยเหลือผู้คนจากโรคมะเร็งนะครับ ต่อมาครับมาดู Mayberry ครับ Mayberry เป็นไงครับ ตัวอย่างคำตอบครับ Mayberry was stupid ครับ เป็นคนโง่มากครับ ที่ทำไมครับ ทิ้งลายนิ้วมือนะครับไว้ที่รถยนต์นะฮะจนทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยแกะรอยตามตัวได้นะครับ เขาค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับไม่ได้คิดเยอะนะครับ ก็เลยเป็นเหมือนคนโง่นะครับ ที่ทิ้งรอยนิ้วมือไว้นะครับ his fingerprints นะครับ หรือเป็นคนอะไรได้ครับนะครับ Mayberry was dangerous because he was mad เขาเป็นคนอันตรายครับ เพราะเขาสุดโต่งฮะเขาบ้านะครับ แบบค่อนข้างเคร่งในเรื่องบางเรื่อง แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นนะครับ ต่อมานะครับ Ogilvy เป็นคนยังไง คนนี้เป็นเจ้านายของมัลคอมครับ เป็นคนคอยสั่งคอยบอกทำงี้ทำอย่างนี้นะมัลคอม ไปตามคนนี้นะนั่นเขาเป็นใครครับ Was wrong to make Malcolm spy on his future father-in-law นะครับนั้น Ogilvy เนี่ยทำผิดนะครับในการที่ให้มัลคอมเนี่ยเป็น spy นะครับนะกับทำไมครับ on his future father-in-law กับพ่อตาของเขาในอนาคตนะครับนะหรือบอกว่าอะไรครับ Ogilvy was stupid ครับโง่นะครับที่ when he refused to let Malcolm talk to Ashton in Sweden คือ โง่ที่ปฏิเสธนะครับ ไม่ให้มัลคอมเนี่ยไปเปิดเผยตัวตนหรือคุยกับแอชตันตรงๆเลยนะครับ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงที่สวีเดนนะครับ ก็ปล่อยกันเข้าใจผิดไปเรื่อยๆ จนถูกฆ่าตายอย่างเงี้ยนะครับนะนั้นความผิดที่สำคัญสำคัญมาจากคนนี้นะครับ OGV ครับนะโอเคนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหลังจากที่เราได้อ่านนะครับในเรื่องนะครับ The Enemy นะครับนั้นถ้านักเรียนสามารถตอบได้นะครับ หรือให้เหตุผลได้ว่าตัวละครนะครับที่เราเจอในเรื่องเนี่ยเป็นคนอย่างไรนะครับ แล้วก็ทำอะไรอย่างไร ก็แสดงว่านักเรียนนั้นได้อ่านเรื่องราวได้อย่างเข้าใจแล้วนะครับ ต่อมาครับ มาดูนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ เป็นการทดสอบว่าเราเนี่ยเข้าใจเรื่องราวมากน้อยขนาดไหนนะครับมาดูคำสั่งเลยเขาบอกว่า Who นะครับ who do you think would have said these things บอกว่าใครที่เป็นคนกล่าวคำพูดเหล่านี้ครับนะ Put them in the right order and say who said them, to whom and when แล้วก็บอกได้ว่าใครเป็นคนกล่าวนะครับ กับใครที่ไหนเมื่อไหร่นะครับนะกับใครเมื่อไหร่นะก่อนอื่นเราลองมาดูก่อนนะครับว่าเหตุการณ์ไหนมันเกิดขึ้นก่อนเกิดขึ้นหลังนะครับนะดูนะครับ Now you must watch Ashton all the time, and if you ever see anything that makes you think he's going back to the Russian, you must kill him. อันนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนเลยหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะใช่นะครับ ต่อมาครับ You can't stay here. คุณอยู่ที่นี่ไม่ได้ครับ Gillian has been attacked and Penelope might be in danger. Penelope ก็จะอยู่ในอันตรายด้วยนะครับ I know the place that we can go to in Sweden where we will be safe. ที่ซึ่งเราจะปลอดภัยครับ อันนี้หรือเปล่าและอีกอันนะครับ Look, we have to get you out of Russia นะครับ Now all we are asking is for you to tell us about the work that you were doing on atomic weapons. นี่ใช่หรือเปล่า นี่เหตุการณ์แรกเริ่มเลยหรือเปล่าครับ นั้นอันไหนจะเป็นเลขที่หนึ่งกันแน่อ่ะมาดูประโยคสุดท้ายก่อนนะครับ เป็นคำพูดของใครกัน I think Ashton has started working on genetics. I don't know exactly what he's doing, but he's got a secret room where he's probably keeping his papers. นั้นประโยคไหนเกิดขึ้นก่อนเลยครับ ใน 4 เหตุการณ์นี้ครับ ได้แก่ประโยคนี้ครับ นี่ครับ You can't stay here ครับ นี่เรื่องนี้เกิดก่อนนะครับ หลังจากที่จิลเลียนเนี่ยถูกสาดน้ำกรดนะครับ นี่ก็อยู่ใน chapter แรก ๆ นะครับของเรื่องเลยนะครับ ต่อมาครับ เหตุการณ์ไหนครับ เกิดต่อมานะครับ นี่ครับ I think Ashton has started working on genetics นะครับ อันนี้เป็นใครพูดครับ เขาบอกว่าเขาคิดว่า Ashton เนี่ยกำลังนะครับเริ่มทำงานเกี่ยวกับพันธุศาสตร์ แต่ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรกัน but he's got a secret room เขามีห้องลับด้วย ซึ่งเขาอาจจะเก็บเอกสารต่างๆไว้ในนั้น นี้ใครพูดใครไม่รู้ แต่เราไปดูเหตุการณ์ต่อไปนะครับ 3 คืออะไรครับ นี่ครับ Now you must watch Ashton all the time นะครับ ก็คือคอยตามไว้นะ ตลอดเวลานะครับนะ If you ever see anything that makes you think he's going back to the Russian นะครับ you must kill him นั้นเขาบอกว่าถ้าได้เห็นอะไรแปลกๆนะ แล้วเขาจะกลับไปที่รัสเซียนะ นะครับ ก็ฆ่าเขาได้เลยนะครับ และประโยคสุดท้ายคือ นี่ครับ Look, we help to get you out of Russia นะครับ Now all we are asking is for you to tell us about work that you were doing on atomic weapon นี่ใครพูดกับใครครับ นี่อยู่ตอนท้ายๆนะครับของเรื่องและ chapter หลังๆนะครับ ลองดูครับใครพูดกับใคร อ่ะ มาดูนะครับ เหตุการณ์ทั้งบนสุดนะครับ คือเหตุการณ์ที่3เนี่ยก็คือเครกาพูดกับใครครับเบนสันนะครับว่าในการเจอกันนะครับ ครั้งแรกแล้วก็พูดถึงงานที่ต้องคอยไปตามแอชตันนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเบนสันพูดกับแอชตันครับนะเบนสันที่เป็นพ่อบ้านพูดกับจอร์จแอชตันหลังจากการที่ลูกสาวเนี่ยถูกสาดน้ำกรดนะครับคำพูดต่อมาเป็นของใครกับใครครับเครกาพูดกับแอชตันครับนะครับเครกาเนี่ยพูดกับแอชตันตอนที่เขาให้ใครครับ ให้แอชตันเนี่ยออกจากรัสเซียนะครับ ต่อมาครับสุดท้ายครับเบนสันพูดกับเครกาครับนะพูดเกี่ยวกับอะไรครับ 5 years before the story begin พูดย้อนกลับไปนะครับ 5 ปีนะครับก่อนที่เรื่องราวมันจะเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นนะครับแบบฝึกหัดทบทวนนะครับ ให้นักเรียนได้ลองทบทวนดูว่านักเรียนได้อ่านแล้วมีความเข้าใจเนื้อเรื่องอย่างถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ลองทำ activities พวกนี้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบนะครับการรีวิวนะครับ extensive reading นะครับ The Enemy ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจเรื่องราวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ episode นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณและลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย